สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับการเอ็มซีนะคะวันนี้เราจะมา รีวิวกล่องแคมปัสกันนะคะไปดูกันเลยข้างในมีตัวอะไรบ้าง ข้างในก็มี ตัวนี้ค่ะ อาจจะมี14นะคะ ไป และตัวนี้เป็นหนูนะคะ มีด็อกเตอร์ด้วยนะคะ ด็อกเตอร์ ใครมีปิกาจูจะมาแลกกันได้นะคะ นี่ แล้วก็ตัวละคร ในตัวละคร นี่เป็นวิวัฒนาการของ ดาบิโลโล ดาบิโอโลนี้วัฒนาการ นี่คือวัฒนาการของคาเอจิชิ วัฒนาการของเป็นหมีผสมเสือ เอ้ยสิงโตดิ วัฒนาการเป็นเขา ไปเล่นกับเพื่อนมา คือวัฒนาการเป็น โรล็อกโรล็อกอะไรพวกนี้พูดไม่เป็นอ่ะ วิวัฒนาการเป็นซูนาน นี่เป็นพวกธาตุน้ำหรือเปล่าธาตุน้ำผมไม่รู้ อันนี้เป็นโก นะ นี่ เป็นหมี ด้วยโกละเนี่ย เป๊ะเป๊ะ นี่คือ เนียนออทิสเป็นผู้ก็ มี น่ารักจริงๆงงๆนะคะ นี่คือ ดู นี่ นี่มีตัวนึง แป๊บเลย ดูดิเตอร์ดูดูดูเตอร์ไปเลยนะ เจอดูไปเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.